ครับกับผมพันตำรวจโทวรกรเปี่ยมปรีดา อดีตเคยรับราชการตำรวจปัจจุบันเกษียณมาแล้วห้าปี บ้านเกิดอยู่สุพรรณบุรี นิยมชมชอบพระขุนแผนเป็นอันมาก ก็ได้ศึกษาขุนแผนเคลือบกุวัดอัมพวัน ลักษณะของพระขุนแผนเป็นลักษณะเอ่อเป็นพระพุทธชินราช พระพุทธชินราชคือพระประจำเมืองพิษณุโลกเป็นบ้านเกิดพระนเรศวร พระองค์ทรงสร้างครั้งแรกก็เป็นพระขุนแผนบ้านกลางที่ทำด้วยดินเผาธรรมดา ไว้ ให้ทหารได้ใช้ในการทำศึกเป็นขวัญกำลังใจ อานุภาพก็คงไม่ต้องพูดถึงเพราะพระองค์ ได้ รบทัพก็มีชัย กับข้าศึกในทุกๆคราว นี่เป็นที่ประจักษ์อานุภาพของพระขุนแผน ก็เป็นที่นิยมเรื่อยมา จนปัจจุบันนี้ราคาพระขุนแผนที่สร้างด้วยดินเผาซึ่งมีลักษณะไม่สวยงามก็มีราคาสูง บางองค์เป็นหลักล้าน
Wow.
ส่วนพระขุนแผนเคลือบ ได้สร้างขึ้นในสมัยที่บ้านเมืองสงบ ท่านครองเมืองอยู่ที่อยุธยา มีมีพระมหาเถรคันช่องหรือสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสก เหมือนกับพระบ้านกลาง ท่าน พระมหาเถรคันช่องเป็นอาจารย์พระนเรศวร ซึ่งพระองค์ท่านมีความสามารถมีความรู้ ท่านก็คัดเลือกสรรอาจารย์ ที่ติดตามพระองค์มาจากประเทศพม่า เพื่อมากู้กอบกู้ชาติบ้านเมือง พระขุนแผนเคลือบ ที่มาค้นพบหลังสุดเนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือก่อนนั้นเล็กน้อย ก็เป็นที่ฮือฮาของวงการ แล้วก็มีจัดสมาคม พระเครื่องพระบูชาไทยได้จัดแถลงข่าว เมื่อประมาณปีห้าหก เพราะเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยก็ว่าได้ พอเอ่อผมเลยสนใจที่จะเก็บสะสมเพราะรู้ว่าเป็นพระแท้พระในยุคเดียวกับพระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคล ซึ่งวันนี้ผมจะนำพระขุนแผน ในพิมพ์ต่างๆบางพิมพ์เอามาให้ให้ท่านที่ได้ติดตามชมคลิปของผมมาตลอดได้ชมเป็นบางพิมพ์พิมพ์แรก เป็นเป็นสองจุดเรือน ลักษณะพระก็จะองค์จะย่อมลงมานิดหนึ่ง ลักษณะพระพระ แบบนี้เนื้อแบบนี้ จะ คล้ายกุที่ขึ้นที่บ้านกลิ้ง ขุนแผนเคลือบบ้านกลิ้ง มีลักษณะอย่างนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้ด้านหลังสีขาว ก็ตามที่เคยเคยบอกไว้ ถ้าหลังขาวแสดงอุณหภูมิในการเผาสูงเป็นพันองศา นี่ด้านหน้ามีสองจุดเรือนๆดูความเก่าเก่ามากมากเลยดูเห็นได้ชัด เดี๋ยวก็คงจะเอากล้องมาส่องให้ให้ให้ท่านได้ชมใกล้ๆลักษณะการเอ่อเอ่อแตกลานของเคลือบกับตัวองค์พระ มันเป็นไปตามกาลเวลาที่เป็นร้อยร้อยปี การหดตัวขยายตัวของเคลือบกับเนื้อพระมันไม่เท่ากันมันก็จะแตกอยู่ภายในยิบยิบ ของปลอมก็พยายามทำเหมือนกันแต่มันมันไม่เหมือนหรอกครับ มันเห็นชัดว่ามันแตกต่างกันเลย นะครับ